ข้างในอ่ะถ้าเลอะน้ำจะเป็นยังไง ที่เห็นว่า Chanel รุ่นเก่ามันแบบแหลมมันแบนไปเลยมันใบเนี้ยเคยโดนฝนรอยเล็บเล็กๆน้อยๆนะคือข่าวไฮใครที่กลัวเรื่องมันดำมันขาดอะเปื่อยทั้งแตกอะเนาะ ซื้อมาแพงเป็นแบรนด์เนมแล้วใช้ทนจริงไหม วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึง ห้า แบรนด์ด้วยกันนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวใช้มาแล้วเป็นยังไงทนไหมนะคะ โดย ห้า แบรนด์ที่จะพูดถึงก็มี Goyard Chanel Hermes Louis แล้วก็ Rimowa ค่ะ เป็นยังไงมาชมกันเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivory and Walnut ช่องสาย luxu แบบทยอยซื้อค่ะ เริ่มกันด้วย Goyard ค่ะ ตัวนี้คือตอนซื้อสวยมากนะคะ เพราะว่ามันจะแบบเป็นทรงแบบนี้เนาะ แล้วลายก็จะชัด ข้อดีของมันก็คือเบาใช่ไหมคะ แต่ใช้ใช้ไปอะตอนนี้ยังเห็นความเป็นทรงอยู่ใช่ไหม แต่พอเราใส่ของเข้าไปอะเดี๋ยวจะเห็นนะว่ามัน มันย้อยเดี๋ยวนะ วางใหม่ฮึบ นี่นะคะ นะก้นมันจะแบบ ลงมา พอก้นลงมาแล้วเหมือน มันจะเสียทรงไกลๆอะค่ะ ซึ่งเราก็เจอเคล็ดลับโดยบังเอิญจากการที่ซื้อ bag insert มาเยอะเกินนะคะ ก็เอามาลองใส่ดู ตอนแรกไม่ได้มาใส่จัดทรงนะ แค่แบบให้เป็นระเบียบเนาะ เพราะว่า Goyard มันเกือบกระเป๋ากว้างนะคะ ใส่ของไปหาย ก็เลยลองใส่เข้าไป ใส่หนังสืออีกสองเล่มเหมือนเมื่อกี้ เนี่ยค่ะ มันก็คือยังลงมานะ แต่ว่ามันลงมาแบบน้อยกว่า ไม่งั้นมันจะแบบเป็นก้นแหลมๆลงมาเลยนะคะ ทีนี้มาดูสภาพกันบ้าง ใบนี้ใช้มาสิบกว่าปีนะคะ ใช้ตั้งแต่เริ่มฮิตกันในเมืองไทยรอบที่แล้วนะ ซึ่งมันก็มีความ โทรมให้เห็นนะ ตรงนี้ค่ะจะขาดเป็นด้าย ออกพุ่งออกมาทุกมุมเลย เนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยเป็นมุมที่ด้ายขาดออกมานะคะ ซึ่งเราว่าก็โอเคนะ เพราะมันซื้อมาใช้เนาะ เป็น tote bag แล้วก็ใช้คุ้มมาก แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนจะตัดสินใจซื้อนะคะ แล้วส่วนอื่นล่ะเป็นยังไงก็จะมีเรื่องลายนะคะ ที่ตอนแรกจะมาเข้มๆ แล้วพอใช้ใช้ไป ลายมันจะเริ่มเลือนไปนะคะ แล้วส่วนขอบหนังยาแนว เอ๊ะ มันไม่มียาแนว อ๋อ มี มีนี่ไงยาแนว ยาแนวยังอยู่ดีนะคะ นี่ยังอยู่ดี ขนาดเป็นสีดำมันก็มีการดูดสีนะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยของเราดูดสีอันตรงนี้ ไม่รู้ไปโดนอะไรยังใช้ใช้ไปยังไม่รู้ตัวเลยเห็นไหมคะ เนี่ย ตรงนี้มันคือดูดสีเหลือง แต่อันนี้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ คือเราใช้แบบสมบุกสมบันมากจริงๆนะคะ แล้วตัวกระเป๋ามันก็มีโอกาสเลอะพวกแบบลิปสติกอะไรได้นะคะ แล้วก็ ข้างในอ่ะ ถ้าเลอะน้ำจะเป็นยังไง <laughs> ใช้มาให้ดูแล้วค่ะ เรียกว่ากระทูพีชีพเลยนะคะ ถ้าเป็นพันทิปก็คือ นะคะ เวลาโดนน้ำมันก็จะเป็น ดวงดวงนะคะ ถามว่าคุ้มไหม เรามองว่าในสายตาเรานะ เราคิดว่ามันคุ้มเพราะว่าเราใช้ได้นานใช้ทุกที่ใช้คุ้มมากเลย เพียงแต่ว่าพอมันเก่าแล้วมันเสียทรงเฉยๆนะคะ มีผ้าข้างในเปลี่ยนเป็นเหลืองมาก อ๋อ แล้วก็ Goyard เพื่อเราเล่าให้ฟังว่าคนขายบอกนางว่าจริงๆแล้วอะ Goyard มันใช้รุ่นเนี้ยเซนหลุยเนี่ย มันใช้งานได้สองด้านนะ นี่ เวลาไปทะเลเปียกๆใช่ไหมคะ ก็เอาฝั่งข้างนอกอะใส่เข้าไปแล้วออกมาใช้อย่างนี้ได้ แล้วก็ฟังแล้วเฮ้ยจริงเหรอไม่เคยเห็นใครใช้เลยอะใครเคยได้ยินแบบนี้บอกด้วยนะคะ ต่อไปมาที่น้อง Chanel ค่ะ เราว่า Chanel Lamp เป็นอะไรที่แบบสวยมาก ใบนี้เป็นใบแรกของเราเลยนะคะ ที่ได้มาที่ซื้อมาเองจากการเล่นแบรนด์เนมนะคะ แล้วตอนนั้นคือได้มาก็คือถนอมมากใบนี้ต่างกับ Goyard ที่เราใช้ลุยใช่ไหมคะ ใบนี้ใช้นับครั้งได้เลยด้วยความที่เป็น lamp เนาะ ตอนซื้อก็มีลังเลระหว่าง lamp กับคาเวียร์ด้วยความที่รุ่นที่เราซื้อมัน สิบสองถึงสิบห้า ปีที่แล้วนะคะ คาเวียร์รุ่นนั้นหนังมันจะแบบด้านๆไม่ได้สวยเหมือนคาเวียร์สมัยนี้นะคะ ก็อยากได้ lamp ที่มันดูวาวกว่านะคะ เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ย lamp มันไม่ได้ดูแลยากขนาดนั้น เพราะว่าแม่ของเพื่อนก็มี Chanel แล้วมันที่เห็นว่า Chanel รุ่นเก่ามันแบบ lamp มันแบนไปเลยมันออกแบบมาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่ารุ่นใหม่อะค่ะ มันจะมีความนูนๆเนาะ มันก็คือแฟบไปบ้างแต่ยังไม่ได้ดูน่าเกลียดนะคะสำหรับกระเป๋าอายุสิบกว่าปี อย่างเมื่อกี้เพิ่งค้นพบว่าเราเก็บไว้นานเกินไปค่ะ เก็บไว้ปีกว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะ น้องก็โดนแรงกดทับจากของอีกชิ้นหนึ่งในตู้นะคะ โดยที่เราไม่ทันสังเกต เอาน้องออกมาสักพักรอยก็เริ่มหายแล้วนะคะ ฝั่งหลังอาจจะยังเห็นรอยชัดอยู่เนาะ เพิ่งเอาออกมาก่อนถ่ายคลิปเมื่อกี้ประมาณแค่ เออน่าจะสิบห้านาทีนะคะ ไม่ได้เป็นของกดทับแบบหนักๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่มันอยู่อย่างนั้นมาปีกว่าเนาะ ก็เลยเป็นอย่างนั้น แต่ปกติก็คือเก็บน้องไว้ไม่โดนอะไรทับ แล้วอีกอย่างนึงที่อยากจะบอกก็คือใบนี้เคยโดนฝนนะคะ ไม่ใช่ฝนตกหนักกับซ่าเนาะ แต่ก็เป็นละอองปล่อยๆนะคะ พอเราเข้าที่ร่มเราก็รีบเช็ดให้หมดนะคะ ก็ไม่มีรอยอะไรเลย รอยเล็บเล็กๆน้อยๆนะคะ ใช้มือลูบๆก็คือหมดแล้ว โดยรวมอะประทับใจมากกับคุณภาพ Chanel รุ่นที่เราได้มาตอนนั้นนะ เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดู นี่นะคะ ก็คือแบบดีมาก อ๋อ แต่ว่าถ้าใครซื้อแลมนะ ก็ต้องระวังเพราะว่าตรงเนี้ยค่ะ มันจะเป็นรอยซิปอะเนาะ กดทับมันจะเห็นชัดเลย ถ้าใครอยากเก็บไม่ให้เป็นรอยนะคะ แนะนำเอาสำลีนะคะ กั้นไว้ระหว่างตัวซิปกับตัวแฟลปข้างในนะคะ นี่ข้างในก็คือด้วยความที่ใช้น้อยเนาะ ใบนี้คือใหม่มากค่ะ แต่ถ้ามาดู Chanel ที่ใช้งานเยอะนะคะ ใบนี้คือใช้คุ้มสุดๆเลยค่ะ ตอนนั้นพอมีหนังแลมนะคะ ก็คิดว่าหนังคาเวียร์รุ่นนั้นมันไม่สวยเนาะก็หนังแก้วค่ะ หนังแก้วคือใช้งานง่ายดูแลง่ายแต่ปรากฏจริงๆแล้ว พอเวลาผ่านไปความสวยมันสู้หนังอื่นไม่ได้นะ เพราะว่าความวาวมันหายไปแล้วมันสกปรกพอเราสกปรกเราส่งไปสปาค่ะ มองไกลๆอย่างเงี้ยโอเคใช่ไหมคะ พอมองใกล้ๆอะสีมันด้านหมอนๆแถมด้านเนี้ยเหมือนมันเขาทำความสะอาดไม่ดีมีคราบอะไรไม่รู้ด้วยอะทักเขาไปก็ก็ไม่ได้แก้ไขอะไรได้นะคะ มีกากเพชรติดอยู่นี่ยังเอาไม่ออกเลย แต่ว่าตัวสายโซ่อะถือว่าค่อนข้างทนกว่าน้อง Gabrielle นะคะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูเนาะเจ้า Gabrielle เนี่ย เป็นที่ขึ้นชื่อกันมากว่าเปลี่ยนสายบ่อยๆนะคะ ตอนนั้นที่ เอส เอ เคยบอกว่าเพราะสาย Gabrielle มันเล็กกว่าสาย Wallet on Chain ซ้ายมือของเรานะเป็น Wallet on Chain ทางขวาเป็น Gabrielle นะคะ เรามองว่าสายมันก็ไม่เห็นขนาดต่างกันอย่างได้ชัดขนาดนั้นเนาะ เขาอ้างว่าสาย Gabrielle มันเล็กกว่าก็เลยเปื่อยง่ายกว่า กลับมาที่สายเจ้าน้อง Wallet on Chain นะคะ ใบนี้เป็นใบที่ใช้สมบุกสมบันคู่กับ Goyard เลยนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนเวลาเราเดินทางนิยมใช้ Goyard ใส่ของชิ้นใหญ่ๆ Wallet on Chain ใส่ของมีค่านะคะ ก็คือสายน้องอะแทบไม่เปื่อยเลยอะมีอยู่จุดเดียวนะคะ ที่ลอกออกมาเดี๋ยวขอมองหาก่อนนะ อยู่ตรงไหนล่ะ อ๋ออ๋อนี่นี่ มีแบบเริ่มลอกออกมาอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆ ซึ่งถือว่าดีมากเมื่อเทียบกับเจ้า Gabrielle นะคะ เจ้า Gabrielle ตอนสมัยเขาลอกนี่คือแบบออกมาเป็นขุยๆเหมือนแบบเวลาพลาสติกมันยุ่ยถุงพลาสติกมันยุ่ยสลายออกมาค่ะ ส่วนข้างในของ Wallet on Chain ก็ถือว่าค่อนข้างใหม่เลยนะคะสำหรับเนี่ยเราใช้ใส่ของทุกอย่างจิปาถะหมดเลยอะเข้าไปหมดไม่มีรอยอะไรเท่าไหร่เลยไม่เลอะ ใส่ลิปสติกเหมือนกันแต่ว่าโชคดีที่ฝามันไม่เปิดนะก็เลยไม่ได้เลอะเหมือน Goyard ผ่านไปสองแบรนด์แล้วเนาะแบรนด์ที่สามค่ะใบนี้นะคะ เจ้า Birkin นะคะใบนี้ประมาณ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปี เราว่ามันดีมากเลยนะคะ อาจจะเพราะเป็นด้วยไซส์เนาะเราเคยเห็นไซส์ สามสิบห้า พวกโทโกเคมองอะเวลาเก่ามันย่นออกมาย่นไปเลย แต่พอไซส์ สามสิบอะพอย่นออกมามันก็ยังมันช่องว่างระหว่างข้างบนกับฐานอะมันยังไม่ได้สูงมากนะคะ มันเลยยังย่นพอเป็นทรงอยู่ แล้วใบเนี้ยได้มาจากคุณแม่สามี ซึ่งคุณแม่สามีเป็นคนใช้กระเป๋าแบบใช้จริงๆ ใช้ทุกวันนะคะ ก็เลยถือว่ามันทนมากๆเลยนะ เนี่ยขอบมุมทุกอย่าง ยังดีอยู่เลย แล้วก็เรื่อง oxidize ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เดี๋ยวจะแทรกรูปตัวฮาร์ดแวร์ของเคลลี่ที่เราได้มา สี่ห้า ปีเนาะ ตัวนั้นน่ะมี oxidize บ้าง ซึ่งเผลอๆเยอะกว่าตัวนี้อีกอะตัวนี้มีคราบนะคะ แต่ไม่ค่อยมีรอยกึ่งๆ oxidize ดำๆอะเรียก oxidize ได้เพราะความจริง เอส เอ ก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ oxidize เนาะมันเป็นแบบเหมือนใช้ครีมอะไรแล้วไปเลอะเราไม่ได้เช็ดออกนะคะ ก็สรุปว่า Hermes นะคะ ค่อนข้างประทับใจคุณภาพนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำนำทางเราเข้าสู่น้องหมาที่ทำให้หลายๆคนรู้จักเรากันนะคะ ต่อมามาถึงแบรนด์หลุยค่ะ เราว่าใบนี้เอามาบีบีนะคะ ซื้อมือสองมาแล้วคือใช้ทุกวัน แต่คือทนมากอะค่ะ ดูสิแทบไม่มีร่องรอยอะไรเลยอะ ยาแนวไม่มีหลุดเลยนะคะ มือสองที่เราได้มาคือแบบสภาพนางฟ้าเขาแทบจะแบบซื้อเก็บนะคะ เราใส่ทุกวันแบบไปรับลูกปีกว่านะคะ ข้างในก็คือบุอย่างดีมาก ไม่มีเลอะไม่มีอะไรเลยก็คือประทับใจมาก เป็นเหตุให้ไปซื้อกระเป๋าตังหลุยนะคะโรซารี่ใบนี้มา แต่ใบเนี้ยดูสิ ยาแนวเริ่มหลุดตรงใช้ได้สักปีกว่ามั้งคะเนี่ย ยาแนวหลุดค่ะ หลุดสองด้านเลยอะ่ะ โอ้ทำไมนะ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตอนแรกเราสมัยเราซื้อโรซารี่อะตรงเนี้ย มันจะเป็นเอ่อหุ้มด้วยหนังสีเดียวกับข้างในนะคะ ก็คือสีนี้ แล้วใช้ใช้ไปมันลอก ลอกโดยที่ซื้อมายังไม่ถึงปีนะคะ ก็ส่งให้เขาไปซ่อมให้ ตอนแรก เอส เอ แจ้งว่าต้องเสียเงิน แต่พอกลับมาโชคดีมาก เขาบอกว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เราก็ถามว่าทำไม เอส เอ ก็เดาว่าน่าจะเพราะว่ายังพอซื้อมาไม่ถึงหนึ่งปีก็เลยเปลี่ยนให้ฟรี ซึ่งตอนเปลี่ยนอะค่ะ เขาก็เปลี่ยนเป็นเจ้ากระดุมสีทองเม็ดนี้นะคะ ซึ่งใช้ใช้ไปก็ถลอกเนาะ แล้วก็ใครซื้อโรซารี่รุ่นหลังอะถึงข้างในจะเป็นสีสีไม่ว่าจะเป็นสีนี้หรือสีชมพูอะค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นสีทองมาแล้ว ซึ่งอันเนี้ยมีคนรู้จักเราอีกอันหนึ่งเนาะ พี่สาวเราเองเนี่ยแหละ เขาก็ซื้อกระเป๋าหลุยมานะคะ ไม่ทันยืมมานะ ของนางอะก็คือเป็นสีดำแล้วข้างในอะสีอะลอกติดบัตรเราบอกให้นางไปเคลมนะคะ แต่นางยังไม่ได้ไปเคลม ไม่รู้ว่าถ้าไปเคลมหรือไปถามอะมันได้เหตุผลไหมว่าทำไมคือข้างในอะมันไม่ควรจะลอกนะกระเป๋าตั้งราคาขนาดนี้ แต่หลุยอ๋อแล้วก็ที่จะมานะช่วงนี้เริ่มกลับมาฮิต monogram ก็จริงมันก็ไม่ มันก็ฮิตอยู่ตลอดเนาะไม่เคยไม่ฮิต cowhide ค่ะ เราไม่เคยซื้อกล้าซื้ออะไรใหม่แต่ใบเนี้ยได้มือสองมานะคะ มาจากคุณแวร์ one day sale next day นางปิดร้านไปแล้วนะคะ ไปขอให้นางกลับมาเปิดใหม่นางก็ไม่เปิดเนี่ยก็คือ cowhide ใครที่กลัวเรื่องมันดำอะคือต้องดูแลดีๆ อย่างอันเนี้ยมันมาแบบดีมากนะคะ ก็คือปล่อยให้มันสีมันเปลี่ยนไปมันสวยมาก แต่เราว่ามันดูแลยากนะขนาดเขาดูแลดีอะหรือโดนที่เราไม่รู้เนี่ย มันก็มีหยดน้ำขนาดอันนี้ใช้งานน้อยมากนะคะ เรารู้สึกว่ามันมันสวยก็เลยเป็นคลาสสิกได้มาราคาดีก็เลยอยากจะเก็บเอาไว้นะคะ เคยใช้ไปทริปแค่ครั้งสองครั้งค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งช่วงนี้ที่กำลังฮิตนะ ก็คือนี่ เจ้านี่เลย เจ้า เอ่อยีนนะคะ อันนี้ได้มาจากคุณแวร์วันเดย์เหมือนกันนะคะ เราว่ายีนอะไรเป็นอะไรที่สวยนะคะ แล้วรุ่นเก่าคือทนมากนะคะ ไม่รู้ว่ารุ่นใหม่ที่จะออกมามันจะทนสู้กันได้ไหม แต่เรื่องที่อยากหยิบมาเล่าอ่ะ ก็คือกระเป๋าผ้าค่ะ หรือรองเท้าผ้า เราเคยมีรองเท้าผ้านะคะ ของ Roger Bever มันขาดอ่ะ อยากเอาไปทำสีแต้มสีดำ ซึ่งช่างบอกว่าถ้าเป็นหนังอ่ะ ขาดอะสามารถแต้มสีดำได้ แต่ถ้าเป็นผ้ามันคือขาดแล้วขาดเลยต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียของกระเป๋าผ้าค่ะ อย่างสุดท้ายที่จะมารีวิววันนี้ก็คือข้างหลังนี้ค่ะ Rimowa นะคะ คือตอนนี้ราคาไปแรงมาก ซึ่งเราอ่ะได้เขามาก่อนที่ราคาจะขึ้นขนาดนี้นะคะ เมื่อก่อนนะราคาแพงกว่า Samsonite นิดเดียว แต่ว่าไม่ได้ประกันตลอดชีพนะคะ อาจจะประกัน ห้า ปี สิบ ปี ตอนนี้นะคะ ราคาขึ้นมาเยอะ แต่ว่ามีประกันตลอดชีพนะคะ ซึ่งถามเราว่าคุ้มไหม น่าจะคุ้มนะคะ เพราะว่าเราเคยเอาล้อไปเปลี่ยนมาแล้วค่ะ ล้อหนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะคะ แล้วแต่รุ่นนะคะ ซึ่งล้อที่เสียมันไม่ได้เสียที่ลูกของคนอื่นเป็นยังไง แต่ของเราอะหลาย ตอนนั้นเสียพร้อมกันสองใบนะ แล้วก็มีทยอยเสียมา ตัวล้อตรงเนี้ย คือมันหมุนดีทุกอย่างเลยนะคะ แต่ตัวที่ไปก่อนอะคือตรงสีดำๆเนี่ยคล้ายๆยางเนี่ยค่ะ ที่หุ้มอะมันค่อยๆแตก ไปก่อนนะคะ ซึ่งพอมันแตกเยอะๆแล้วมันมันเข็นไม่ไปอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศบ้านเรานะคะ ร้อนแล้วทำให้แตกง่ายกว่าที่เขาออกแบบมาหรือเปล่านะคะ ทั้งเปื่อยทั้งแตกอะเนาะ แล้วช่างบอกเราว่าพอมันไม่ค่อยได้ใช้อันของเราอะสังเกตเห็นว่าซื้อมาประมาณสิบปีมั้งแล้วมาเป็นช่วงโควิดค่ะ พอหมดโควิดจะไปเที่ยวนะคะ ก็คือตรงนี้มันแตกแล้วพอเอาไปให้ช่างเปลี่ยนที่ศูนย์ Rimowa นะคะ ก็คือเห็นกระเป๋าเดินทางเต็มห้องเลยค่ะ ช่างก็บอกว่าช่วงโควิดไม่ได้ใช้งานเป็นกันเยอะเลยค่ะ ก็คือของเนาะซื้อมาก็ต้องใช้เนาะ เราก็เลยไปลองซื้อนะคะ <laughs> ล้อในพวกแบบ Shopee Lazada มาใช้นะคะ ก็คือราคาถูกกว่าเยอะนะ สี่ล้อแบบหลักร้อยอย่างเงี้ย แต่ว่าความรู้สึกเราอะรู้สึกว่ามันพอแล่นบนพื้นนี่ถ้าพื้นพรมพื้นอะไรเงี้ย จะรู้สึกได้ชัดว่าล้อ Rimowa มันจะแล่นได้นี่แบบสบายกว่าเข็นง่ายกว่าใช้แรงน้อยกว่า แต่สามีเราบอกว่ามันก็เหมือนกันไม่เห็นต่างกันเลยนะคะ ก็ไม่รู้เรามโนเองหรือเปล่า แต่เพื่อนเราก็คิดเหมือนเราเหมือนกันนะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่อยากให้คนรู้ไว้ก่อนจะซื้อ Rimowa ก็คือข้างในกระเป๋าค่ะ ส่วนที่ไปง่ายนะคะของ Rimowa นะคะ นอกจากเจ้าล้อยางแล้วเนี่ย ก็คือ เจ้าผ้ากั้นของเขาค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะเรายัดของเยอะไปหรือเปล่านะ ตรงเนี้ยค่ะ มันขาดดึงมาจากขอบๆเนาะ น่าจะมีส่วนกับการยัดของเยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อมากะไซส์ให้ถูกนะคะ อย่าซื้อมาแล้วยัดเยอะเกิน แต่มันก็อดไม่ได้เนาะ บางทีซื้อไซส์ใหญ่สุด ไปเที่ยวก็แบบซื้อของฝากนู่นนี่นั่นก็ก็กระเป๋าแทบปริอยู่ดีนะคะ อันนี้เป็นแค่ สอง จุดที่เราเจอกันจากการใช้ Rimowa มาเกือบ สิบ ปีนะคะ อันนี้โหลดไปมาทุกที่เลยทั้งที่ที่เขาโยนกระเป๋าอย่างระมัดระวังและที่ที่โยนกระเป๋าแรงๆนะคะ สมบุกสมบันมาก เห็นว่ามันไม่ค่อยเป็นรอยเยอะขนาดนั้นเลยนะ คือกระเป๋าเดินทางเนาะจะให้กริบไม่มีรอยเลยก็ไม่ได้นะคะ เราว่ารอยมันคือโอเคเลยอ่ะเนี่ยอันนี้คือมี ถลอกบ้างนะคะ ยังไม่เคยเจอกระเป๋าแตกนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ ก็ขอให้ไม่ได้เจอตลอดไปนะ แต่อย่างแซมซุงอะไรเราก็ไม่เคยเจอกระเป๋าแตกเหมือนกันนะคะ เป็นยังไงคะ ชอบกันไหมกับการมารีวิวประสบการณ์นะคะ ที่อยากทำเทปนี้ก็เพราะว่าเวลาจะซื้อกระเป๋าอะเนาะมันบางทีมันหาแค่ได้แค่รีวิวว่าใช้ดีไม่ดียังไง แต่ว่าซื้อขนาดเนี้ยก็อยากรู้ว่าทนไม่ทนไหม และประสบการณ์ของเรานะคะ ก็รู้สึกว่าการที่ใช้ไปจนคุ้มอะแล้วมันมันเป็นไปตามสภาพกระเป๋าของมันอะก็คือโอเคนะคะ แล้วถามว่าซื้อแบรนด์แพงกว่าคุ้มกว่าซื้อให้มีแบรนด์ไหมก็น่าจะแล้วแต่ถ้าซื้อ ไม่แบรนด์แล้วได้คุณภาพดีก็โอเคนะคะ แต่ไม่แบรนด์มันก็มีเราเคยซื้อกระเป๋าแฟชั่นอะประมาณ สามสี่ เดือนหรือ ห้าถึงหก เดือนกระเป๋ามันเริ่มขาดยาแนวเริ่มรุ่ยอะค่ะ ก็ต้องซื้อใหม่เพิ่มเรื่อยๆนะคะ กระเป๋าแบรนด์เนมถามว่าคุ้มไหม เราว่ามีหลายยี่ห้อนะคะที่ซื้อมาเราใช้จนคุ้มอย่างเจ้า Goyard นี่คือคุ้มมากนะคะ ส่วน Chanel กับหลุยส์รุ่นแรกๆก็คือคุ้มมากแต่ว่าตั้งแต่กราเบียลมาเนาะเริ่มมีปัญหาเรื่องคุณภาพรุ่นหลังๆอะได้ข่าวพวกฮาร์ดแวร์อะมันเสื่อมง่ายมากหรือแบบบางทีอันนู้นอันนี้หลุดได้ข่าวมาเยอะมากแต่ถ้าใครได้รุ่นเก่าราคาดีนะคะ ก็คือแนะนำมันคุ้มมากแล้วก็น้องแรมมาไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นนะคะ เป็นอะไรก็ถูๆก็หายนะคะ อย่างนี้ตอนแรกเป็นรอยที่โดนทับไปเยอะใช่ไหมตอนนี้ก็ฟูแล้วนะคะ ส่วนหลุยก็แบบเดียวกับคุณ Chanel เลยอะเนี่ยรุ่นใหม่ๆมันไม่ทนแล้วอะ เนาะก็ เราคิดว่าตอนนี้ปัญหาที่ Luxury Brand เจอนะคะ ก็คือเขาเพิ่มราคาแต่ลดคุณภาพเนาะอยากให้มันกลับไปคุณภาพดีเหมือนเดิมส่วน Hermes นะคะ รุ่นใหม่ที่ได้มานะคะ ยังใช้งานไม่พอที่จะบอกนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่ซื้อแบรนด์เนมก็คือ ซื้อมาแล้วต้องใช้ค่ะ ไม่ใช้แล้วว่าเสียดายยิ่งกว่าค่ะ ใครอยากให้ทำ episode เรื่องอะไรเมนไว้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ